มากๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดศึกกันที่แซ่บมากๆคนเกาหลีใต้เนี่ยถึงกับยอมแพ้นะสู้ไม่ไหวคุณผู้ชมก็ต้องถอยทัพกันออกไปค่ะซึ่งใครๆเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ายามศึกเรารบยามสงบเราก็ตบกันเองค่ะเราด่ากันเนี่ยยังแรงกว่านี้คุณผู้ชมซึ่งหนึ่ง
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีก็ยังพาทุกคนเลาะอยู่ที่เขตบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนบรรยากาศบนถนนอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะจะเห็นถึงความเจริญของแต่ละจังหวัดเนาะทุกคนเลาะไปทั่วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินะคะภาคอีสานนี่ตียังไปไม่หมดเลยนะคะ บอกได้เลยประเทศไทยแต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนี่กว้างมากๆและก็เจริญมากๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านถนนหนทางนะคะ บอกได้เลยแต่ละพื้นที่นี่โอ้ยความเจริญนี้แบบว่าแข่งกันหรือเปล่าเตี่ยเพราะว่าไปแต่ละพื้นที่จะมีการแบบพัฒนาไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคนพัฒนาจากแบบ2เลนเป็น4เลนไม่ว่าจะเป็นทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนนะคะ แต่ประเด็นวันนี้ตีไม่ได้มาพูดถึงเรื่องถนนนะคะ ทุกคนประเด็นวันนี้ตีได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของเสียงด้วยนะคะ ซึ่งเป็นช่องนี้ก็โอ้เป็นช่องดังนะคะ ทุกคนเป็นช่องทัวร์ลงนะคะ ซึ่งมีชาวเกาหลีได้มาเหยียดได้มาด่าคนไทยเอาไว้นะคะ พอดีตีก็กดเข้าไปดูเข้าไปฟังนะคะ ทุกคนเนาะพอดีนะคะ ตีก็ได้ไปเห็นคำคำหนึ่งที่เป็นสะกิดใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพิ่นว่าอย่างตีก็ฟังแบบเพิ่นก็พูดเร็วเนาะในช่องทัวร์ลงเพิ่นก็บอกว่ายามศึกคนไทยอ่ะยามศึกเรารบนะคะ ยามสงบเราตบกันเองนะคะ อันนี้ก็อะไรตีก็เองก็สงสัยเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือความสงสัยแต่จากสภาพความเป็นจริงจากความคิดหรือจากสิ่งที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวไหนนะคะ ทุกคนเนาะนับตั้งแต่เรื่องราวของคนลาวบางคนที่ออกมาเหยียดคนไทย ก็โดนทัวร์ไทยไปถล่มนะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเพิ่นเรียกว่าสามัคคีเป็นจิตหนึ่งใจเดียวยามศึกเรารบอันนี้ถูกต้องนะคะ แต่ว่ายามสงบนี่ตีแยกไม่ออกเลยเพราะว่ายามสงบนี่เราตบกันเองคือหมายความว่าเราเถียงกันเองนะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะใครๆที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะโอ้เป็นตาสะออนนะคะ ทุกคนถนนตรงนี้นะผู้ทำก็ทำผู้วิ่งก็วิ่งนะคะ บรรยากาศดีมากชมวิวเพิ่นเรียกว่าน่าจะเป็นเขื่อนหรือว่าเป็นคลองน้ำเป็นน่าจะเป็นหนองน้ำเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่นี่นะคะนั่นแหละค่ะ และไม่ว่าจะเป็นหลายๆเคสนะไม่ว่าจะเป็นสาวพม่าออกมาด่ามาเหยียดมาพูดเหยียดหยามคนไทย อันนี้ก็เจอทัวร์ไทยกระหน่ำเจอคนไทยร่วมสามัคคี โดยเฉพาะเรื่องราวที่ล่าสุดเนาะเรื่องเพิ่นเรียกว่าอะไรอะ เรื่องอะไรที่ว่ากระเทยฟิลิปปินส์นะคะกระเทยฟิลิปปินส์ตบกระเทยไทยอะไรเนี่ยค่ะทุกคนเนาะ ข่าวที่กำลังโด่งดังช่วงระยะหนึ่งนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็เห็นถึงพลังของกระเทยไทยที่มานัดรวมตัวกันแบบไม่ได้นัดหมายนะคะทุกคนมาถล่มกระเทยฟิลิปปินส์แบบว่า หมุนเอเล่ละค่ะเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะก็คือนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีความรักความสามัคคีของพี่น้องสาวไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝรั่งเตะหมอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าฝรั่ง ตีเพื่อนว่าฝรั่งทำร้าย ผู้หญิงว่าผู้หญิงท้องหรือเปล่าเมื่อข่าวเมื่อ ที่อยู่ในห้างนะคะทุกคนเนาะก็ คนไทยก็พร้อมที่จะสามัคคีรวมตัวและให้การช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันนะคะนี่ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของคนไทยพลังอันเป็นจิตหนึ่งใจเดียวไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมีใครมาพูดมากระทบกระแทกหรือว่ามาเหยียดมาหยามคนไทยนะคะคนไทยพร้อมจะสู้กันด้วยพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันนะคะในรูปแบบที่ ใครก็คาดไม่ถึงเลยเนาะทุกคนรถทัวร์ไทยน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะใครอย่าคิดลองดีกับรถทัวร์ที่เมืองไทยนะคะบอกได้เลยน่ากลัวมากๆนะคะเดี๋ยวตีให้ฟัง คลิปนะคะฟังเสียงคลิปก็แล้วกันเนาะทุกคนนะขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะเจ้าของเสียงด้วยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวให้ฟังกันเลยนะคะ
ใต้เราเนี่ยมันคนละชั้นกันค่ะจริงๆแล้วคุณผู้ชมคอมเมนต์เนี่ยมีโหเยอะมากๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดศึกกันที่แซ่บมากๆคนเกาหลีใต้เนี่ยถึงกับยอมแพ้นะสู้ไม่ไหวคุณผู้ชมก็ต้องถอยทัพกันออกไปค่ะซึ่งใครๆเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ายามศึกเรารบยามสงบเราก็ตบกันเองค่ะเราด่ากันเนี่ยยังแรงกว่านี้คุณผู้ชมซึ่งหนึ่งในคนที่จะมาการันตีเรื่อง skill การด่าเนี่ยก็คือเชฟแมนเชฟแมนเนี่ยเขาเป็นเชฟชาวสิงคโปร์ที่เขาได้มาทำงานที่ประเทศไทยซึ่งหลังจากเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเชฟแมนเพิ่งจะมีการออกมาเปิดเผยเนี่ยว่า passion ในการเรียนภาษาไทยของเขาเนี่ยก็คือการเรียนภาษาไทยเพื่อไปฝึกด่าล้วนๆค่ะโดยเนื่องจากว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเชฟเขาต้องมาทำงานที่เมืองไทยแล้วเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษด่าทีมงานด่าลูกน้องแต่ว่าทีมงานคนไทยนี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าหัวเราะกันใหญ่เลยซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยิ่งด่าเขายิ่งหัวเราะผมเนี่ยก็ด่าโดยเนื่องจากว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเชฟเขาต้องมาทำงานที่เมืองไทยแล้วเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษด่าทีมงานด่าลูกน้องแต่ว่าทีมงานคนไทยนี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าหัวเราะกันใหญ่เลยซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยิ่งด่าเขายิ่งหัวเราะผมเนี่ยก็โมโหมากๆเลยไปเรียนภาษาไทยเรียนมาก็ขอเรียนคำหยาบก่อนเลยเพราะมันต้องใช้ก่อนก็ใช้ด่าลูกน้องคนไทยนะแล้วเขาก็บอกว่าเนื่องจากว่าอาชีพของเขาเนี่ยเป็นอาชีพอาหารเรื่องวัตถุดิบมันก็ต้องสดใหม่เขาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเข้มงวดแล้วก็ต้องด่าลูกทีมและคนไทยเนี่ยเขาก็รู้แล้วแหละว่าขับเคลื่อนได้ด้วยการด่าผู้ชมทุกวันนี้ก็คือเชฟแมนเนี่ยด่าไฟแลบเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทักษะภาษาที่เกิดขึ้นจากความแค้นก็ว่าได้ค่ะ
นี่แหละค่ะทุกคนเนาะก็อย่างที่ในคลิปเนาะเพื่อนก็พูดมาแบบนี้นะคะยามศึกเรารบยามสงบเราตบกันเองนะคะทุกคนอันนี้คือตี ได้มาฟังจากช่อง YouTube ของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยพูดแบบนี้ตีก็เอ้าคิดอยู่ในใจนะคะทุกคนอยากรู้แล้วเรื่องจริงหรือเนี่ยที่เพิ่นพูดมานี่นะถ้าพูดให้ถึงให้เห็นถึงความเป็นจริงเนาะยามศึกเรารบนี่เรื่องจริงนะคะเพราะว่าเท่าที่ตีได้เห็นได้สัมผัสมาจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนคนไทยพร้อมจะสู้ไปด้วยกันคนไทยพร้อมจะ ทำไปด้วยกันนะคะขอเพียงสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรนะคะ อย่ามาล้อเล่นกับคนไทยอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนไทยคนไทยพร้อมจะสู้กัน พร้อมจิตพร้อมใจกันเลยค่ะทุกคนอย่างที่เราเห็นหลายๆเคสเนาะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาวพม่าไม่ว่าจะเป็นสาวลาวไม่ว่าจะเป็นหนุ่มลาวไม่ว่าจะเป็น สาวเขมรนะคะล่าสุดก็คือสาวเขมรขายของที่เป็นอาชีพหลักของคนไทยอาชีพสงวนเลยเนาะทุกคนไม่ว่าจะไปอยู่มุมไหนซอกไหนซอยไหนนะคะคนไทยนะคะเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนมีตาทิพย์นะทุกคนคุณจะทำผิดแล้วคุณจะซ่อนอยู่ภาคส่วนไหนของเมืองไทย ทำผิดแล้วคุณจะอยู่ภาคส่วนไหนของคนไทยนะประเทศไทยอ่ะคนไทย รู้หมดนะคะจะปิดบังก็ไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนนะคะควรรู้และเข้าใจถ้าคิดจะอยู่เมืองไทยถ้าคิดบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นทำมาหากินก็ควรให้เกียรติคนที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของประเทศนะคะทุกคนและอาชีพที่หลายๆคนควรรู้ก่อนจะเข้ามาในอยู่เมืองไทยนะคะทุกคนอาชีพสงวนของคนไทยอย่าหาทำเด็ดขาดนะคะหลายๆอาชีพนะคะที่เป็นอาชีพสงวนไม่ว่าจะเป็นช่างเสริมสวยไม่ว่าจะเป็น แม่ค้าชาวขายนะคะทุกคนเนาะหลายๆอย่างนะคะควรศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะและล่าสุดนะคะหนุ่มลาวปากดีในที่สุดนะคะมาหากินอยู่เมืองไทยนะคะมาหาอยู่หากินอยู่เมืองไทยแล้วยังปากดีใส่คนไทยโอ้ยเว้าเสียดเว้าสีเว้าเหยียดเว้าหยัดเมื่อ เคสล่าสุดก็คือเคสที่เรียกว่าเครื่องบินสิงคโปร์เนาะที่เลือกจอดลงสนามบินไทยนะคะ ไม่ไหวเจอหนุ่มลาวออกมาพูดเสียดเหยียดคนไทยนะคะนั่นแหละค่ะโดนตามล่าตัวตั้งค่าหัวเป็น 50,000 เป็นแสนนะคะงานนี้อยู่ไทยไม่ได้นะคะทุกคนต้องกลับแบบเรียกว่า น่าจะกลับลาวแล้วนะคะทุกคนหรือว่ายังซ่อนตัวอยู่เมืองไทยโดนตามล่าตัวพลิกแผ่นดินเลยนะคะทุกคนอยู่เมืองไทยในสุดท้ายก็ออกมา ขอโทษนะคะขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการคำคำนี้เป็นคำที่บอกได้เลยว่าเป็นคำที่ซ้ำซากมากๆนะคะทั้งๆที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าทำผิดนะคะมาหาอยู่หากินบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนจะมาเสียดมาสีบ้าน คนในประเทศเพื่อนหรือจะเว้าให้เพื่อนทำไมนะคะเพราะว่าตัวเองก็มาหาอยู่หากินมาขายแรงนะคะทั้งที่ว่าตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าอยู่เมืองไทยเพื่อนเจริญและพัฒนาไปถึงไหนนะคะการที่ เราจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องควรคำนึงถึงผลกระทบแล้วก็สิ่งแรกนะคะที่ควรคิดคือไม่ได้กระทบแต่เราคนเดียวอาจจะกระทบถึงเพื่อนร่วมชาติที่เข้ามาขายแรงงานในไทยนะคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะคนลาวก็คือเหมือนปลาตัวเดียวเนาะคำว่าคนลาวก็เหม็นเน่าคับข้องนะคะคนคนเดียวทำให้คนอื่นเขาเสียหายคนคนเดียวสามารถทำให้คนอื่นเขา เป็นคนไม่ดีไปด้วยนะคะทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ